ให้กำลังใจคนรอเก่งเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามรอละครพราวมุกของพวกเรามาอย่างยาวนานนะคะก็
รอนานมาก
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อดทนรออีกนิดนึงนะคะ ใกล้จะได้ดูแล้วได้เห็น teaser ไปแล้วใช่ไหมรอหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็ที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะฝากละครของพวกเราด้วยนะคะ
พูดหมดเลย
ค่ะ
ก็ฝากให้ฝากติดตามละคร praomook ด้วยนะครับอีกไม่นานได้ดูแน่นอน
คนรักเยอะเลยคนรอเยอะเลยบ๊ายบาย
เป็นอะไร มือสั่น
ไม่รู้มือสั่นจากกาแฟหรือว่าสั่นจากซีนนี้
น้องบัว โอเคนะ
ตอนผ่าให้ insert เห็นมันจะเป็นสั่น
คุณพ่อเป็นไง
Love it ครับ Love it ใจผม love it
ทางเนี้ย
ให้ฟังหน่อย เจ้าชายกบครับ เดี๋ยวไปฝึกร้องมา
อันแน่แผลบแผลบ
เลีย
เป็นเออเรียกกบแหละ
เลียกบแหละ